ดูหลวงพ่อทวดกันก่อนนะครับ ที่นี่ถ่าย ให้ได้เป็นสีพระสีพระยังไงต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ มีแต่คราบปลาดำ นะครับ มี มีคราบนะครับ นะครับ คราบขี้เบ้านะครับนี่ นี่คราบขี้เบ้า นี่ก็คราบขี้เบ้า นี่ก็คราบขี้เบ้าคราบขี้เบ้านะครับนี่ สองข้างบนหัวก็เนี่ยเกินก็มีนะครับ คราบขี้เบ้านะครับ สวยงามจริงๆ นะครับ ดูก่อนนะครับ ผมจะจับยกขึ้นมา พระองค์นี้ ลาดำนะครับมีลาดำมีลาดำ มี มีเนื้อเกินนะครับอยู่นี่มีเนื้อเกิน นะครับ ตัวนี้เหี่ยวย่นไปตามกาลเวลาเลยนะครับนี่เดียดขึ้นมานะครับ กีบบัวสวยนะครับ สวยจริงงามจริงนะครับดูด้านหลังเลยนะครับ หัวเลียนะครับสวย ทำใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้จะถ่ายให้ดูให้จะๆเลยนะครับ ดูรอยตะไบสิครับ รอยตะไบนะครับ รอยตะไบนะครับ คราบที่เบ้านะครับที่เลียงๆ นะครับที่ขาวๆเลียงๆเป็นคราบขี้เบ้านะครับ หัวงอนหัวเลีย นะครับ รอยตัดตัดช่อนะครับ รอยตัดช่อตรงนี้มีรูนะครับ มีรูนะครับ สวยนะครับรอยตะไบสวยนะครับ สวยจริงนะครับ สุดยอดนะครับ นะครับรอยตะไบ สวยงามมากนะครับ รอยตะไบมองไม่เคยเห็นนะครับ เห็นรอยเดียดสวยจริงๆพระองค์นี้นะครับ สุดยอด ดูรอยเดียดสิครับ หัวเรือนะครับหัวเรือ ถ้าสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า สาม หนึ่งผมอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ มีหลายองค์ให้เลือกมีเนื้อผงก็มีนะครับ เนื้อผงปีเก้าเจ็ดนะครับสองสี่เก้าเจ็ด ตัวนี้เป็นปีศูนย์ห้าดูตาหลวงพ่อสิครับ ตาหลวงพ่อทวดข้างขวาจะเล็กนะครับ นะครับ นะครับ ตาฝั่งนี้จะเล็กฝั่งนี้จะใหญ่ นะครับ บางตาก็ใหญ่นะครับ นะครับ ไม่เท่ากันนะครับสูงต่ำไม่เท่ากัน นะครับ บางตาจะใหญ่นะครับ ดั้งจมูกจะเล็กจมูกจะโด่งนะครับจมูกโด่งจริงๆนะครับจมูกโด่ง โด่งเลยนะครับจมูกโด่ง จมูกโด่ง ดูหูสิครับ ดูหูครับดูหูหัวเรือด้วยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ รอยตะไบนะครับ รอยตะไบยาวไปตาม นี่นะครับ ตัวนี้ก็ มาตัดครึ่งนะครับนี่ตัดครึ่ง ครับสวยจริงๆนะครับ สวยไหมครับ ถ้าสนใจติดต่อได้นะครับดูหูสิครับ ดูแก้มดูหูนะครับ ดูฝั่งนี้ครับ ดูหูฝั่งนี้ครับ ดูแขนนะครับจะคมสันนะครับ พระองค์นี้ไม่ตึงนะครับ จะเป็นเนื้อเหี่ยวเนื้อยุบยับนะครับเนื้อจะตัวตับ นะครับ สุดยอด นะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกัน ถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลยถ้าไม่สนใจก็แล้วกันไป
พอฟังเสียงอีหลา